สวัสดีเพื่อนๆชาวฟรีไฟกันทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาวาดรูป ก๊อตจิ หรือเจ้าไดโนเสาร์น้อยของเรานั่นเองนะครับ โอเค เราจะเริ่มวาดตรงที่ ส่วนขอบของมันก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันวาดง่ายมากเลยครับตัวละครตัวนี้ อ๋อประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวละครที่มัน เราดูแล้วมันเป็นทรง นี่ครับ เป็นทรงประมาณนี้ เราก็วาดสามารถวาดขอบของมันได้เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องไปวาดหน้ามันก่อนนะครับ นี่ อาจจะดูว่า เฮ้ย เป็นตัวอะไรวะ อ่า นี้เราก็จะใส่หน้าให้ตัวก๊อตจิของเรานะ จะมีฟันตรงนี้ นี่ จะไม่เห็นตานะครับก๊อตจิ จะเห็นแค่จมูกแล้วก็ปากของผู้ที่สวมใส่มันเนาะ โอเค แล้วก็มี หน้าท้อง แต่ไม่มีกระเป๋าหน้าเหมือนโดเรมอนนะ นี่ ก็มีตาของ ก๊อตจิ แล้วก็มีเขาของมัน อ่า ก็มีจมูก แล้วก็ใส่ปากไป โอเค แค่นี้ก็เป็นก๊อตจิแล้วนะ อยากใส่กระดุมให้มันหน่อย เป็นไงครับ ง่ายนิดเดียวแล้วก็มาใส่มือ ใส่มือของผู้ที่สวมใส่มันนะ โอเค ก็จะมีเล็บออกมา นี่ ใส่มือเข้าไป ไม่ต้องรีบนะครับ สำหรับคนที่ยังฝึกอยู่นะครับ ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ มันก็จะมีหางมันใช่ไหม มันมีหางด้วยเนาะ อ่า ก็ใส่หางให้มันแค่นี้เอง นะครับ โอเค หลังจากใส่หางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาย้ำขอบของมันให้มันดูแบบ เฮ้ย มันลายเส้นมันไม่มีช่องปิดนะ ให้มันแบบ นี่ให้มันปิดกัน ตรงไหนเสริมได้เราก็เสริมเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ ช่วงขอบมันเนาะ อย่างตัวของก๊อตจินี่มันน่าจะอ้วนกว่านี้เนาะ พี่วาดมันมันผอมไป เราก็จะสามารถใส่ตรงขอบของท้องมันได้เนาะ นี่ประมาณนี้ ออกมาเลยนะ ท้องเอาท้องมันออกมาเลยนี่ ไม่ต้องไปย้ำเส้นเส้นเดิมนะ จากนั้นเราค่อยมาย้ำให้มันเป็นมิตินิดหน่อยอ่าคล้ายๆมันขยายขึ้นมาอีก นี่ แค่นี้เนาะ เราย้ำขอบไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ระบายสีเก่งก็แนะนำนะครับระบายสีเสร็จแล้วก็ สามารถเอาปากกาดำหรือเมจิกดำนี่ ย้ำขอบมันได้นะ มันจะทำให้ดูสวยขึ้นเยอะเลย แต่พี่จะไม่ระบายสีนะพี่จะวาดให้ดูเฉยๆ เพราะช่องที่มันระบายสีมีเยอะแล้วไง พี่ก็เลยเน้นวาดให้น้องๆดูเฉยๆเนาะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะใส่เล็บให้มันเสร็จก็ ก็เสร็จแล้วนะประมาณนี้นะแต่จะย้ำขอบตรงนี้ อ่าให้ขามันใหญ่ขึ้นเล็กน้อย โอเค แล้วก็ ตรงไหนอีกนะตรง นี่เลย ตรงฟันของมัน นี่ สามารถแลเงาได้นะน้องๆสำหรับคนที่ ชอบแลเงาเนาะ ก็คือวาดไปเลยให้มันแบบว่าเออแล้วแต่เราชอบแบบไหนเนาะแบบจะแลเงาก็ได้ระบายสีก็ได้นะ เพราะถ้า จะให้วาดธรรมดาก็ประมาณนี้นะสำหรับ วาดระบายสีนะวาดเสร็จแล้วก็สามารถระบายได้เลย หรือระบายเสร็จแล้วก็สามารถย้ำขอบได้เลย นี่ก็จะประมาณนี้นะครับโอเค อย่าลืมติดตามพี่ด้วยนะ